สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมอยู่ที่ บ้านแหลมสักนะครับ อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ ท่าเรือบ้านแหลมสักนะครับ ซึ่งเป็น ท่าเรือหลักของบ้านแหลมสัก และก็เป็นท่าเรือที่เป็นอุตสาหกรรมของชาวบ้านที่นี่ครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่อนุสาวรีย์ ซึ่งเป็นปลาวาฬนะครับ วาฬบรูด้า ที่นี่เป็นอดีตครับ มี story แล้วก็เป็น ที่จดจำของชาวบ้าน เพราะว่าเมื่อ ไม่นานมานี้เองครับ มีชาวบ้านมาเจอ ซากปลาวาฬบรูด้าครับ เดี๋ยวเรามาดูประวัติกันนะครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ที่ท่าเรือบ้านแหลมสักครับ สวยงามครับ นี่ก็คือเขาทำรูปปั้นไว้ครับบ้านบรูด้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูประวัติหน่อยนะครับ ครับนี่เลย นี่คือประวัติของวาฬบรูด้าหรือว่าวาฬเกลฟนะครับ ชื่อวิทยาศาสตร์ก็ บาเลนเปอร์โตริดิสนะครับ ก็เป็นวาฬขนาดใหญ่นะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมจัดอยู่ในวงของ เบเลนอฟเตริสครับ แล้วก็เทศบาลตำบลแหลมสักพบว่าพบปลาวาฬบรูด้าที่บริเวณฝั่งบ้านหัวแหลมหมู่ 3ตำบลแหลมสักอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่นะครับ เมื่อวันที่ 28 ธันวาคม 2546 ลำตัวยาว 1,050 เมตร น้ำหนักประมาณ 5,000 กิโลกรัม ครับก็ เป็นที่น่าสนใจครับ นี่คือ อยากเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวนะครับ แวะเวียนกระบี่รู้จักแต่อ่าวนาง รู้จักแต่ สถานที่ท่องเที่ยวดังๆของจังหวัดกระบี่มีเยอะมาก ผมอยากแนะนำให้บ้านแหลมสักเป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านได้รับทราบ นะครับว่าที่นี่คือ ยังมีความสวยงามและสามารถนั่งเรือท่องเที่ยวไปเยี่ยมชมเกาะห้องนะครับ นะเกาะห้องหรือไม่ก็ พายแคนูนะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งอันดามันนะครับ ก็คือติดต่อในเขตติดต่อทั้งหมด 6 จังหวัดนะครับ แต่ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดกระบี่ ซึ่งมี กระบี่พังงาและก็ภูเก็ตเป็นสามเหลี่ยมทองคำเศรษฐกิจนะครับ ด้านหน้าผมเนี่ยครับตอนนี้ก็เป็นภูเขาหินปูนเยอะแยะไปหมดครับ แล้วก็มีกระชัง สวยงามมากครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ ผู้ที่เกี่ยวข้องของเทศบาล บ้านแหลมสักครับ เดี๋ยววันนี้ผมขอจบไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณมากๆครับ Report from บ้านแหลมสักกระบี่ LucaMalee